เคล็ดลับการสร้างรายได้
ขยัน อดทน ไม่เพ้อฝัน ลงมือทำ
เราอาจเคยมองคนนั้นมองคนนี้ว่าทำไมเขารวยจัง
ว่า ว่าทำไมชีวิตเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้
ว่าทำไมเขาซื้อนั่นได้ซื้อนี่ได้ จริงๆแล้วก่อนจะใช้เงินได้ ต้องหาเงินให้ได้ก่อน แล้วการหาเงินเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะ เพราะเราต้องอดทนแล้วอย่าเพ้อฝัน ให้ลงมือทำเลย วันนี้ทีมงานชินะซัพพลายเดินทางส่งและติดตั้งเครื่องจักรทอถุงมือ ให้พี่จันจิฬาที่จังหวัดลำพูนจำนวน 8 เครื่อง เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต รวมของเก่าเป็น 10 เครื่องพอดี พอพี่จันจิฬาแกมองว่ามันเป็นไปได้ เลยลุยต่อพร้อมทีมงานที่บ้าน ทางชินะซัพพลายต้องกราบขอบพระคุณพี่จันจิฬามากๆ ในความไว้วางใจ ขอให้ธุรกิจเดินหน้าประสบความสำเร็จ คิดอยากทำธุรกิจทอถุงมือ คิดอยากจะซื้อเครื่องจักรทอถุงมือ คิดถึงชินะซัพพลาย ตัวแทนจำหน่ายเครื่องจักรทอถุงมือ Jomda ตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้